สวัสดีครับทุกคนครับผม nuenglc ครับเรากลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับกับในช่วงของหลอนตามสั่ง EP นี้เป็น EP ที่ 39 แล้วนะครับในส่วนของเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นใน EP นี้นั้นจะเป็นเรื่องราวความหลอนที่เกิดขึ้นกับสถานที่แห่งหนึ่งที่ผมเคยพูดถึงไปใน EP ก่อนๆนี้ครับ นั่นก็คือเรื่องราวความหลอนที่เกิดขึ้นในวัดครับเรื่องราวความหลอนที่เกิดขึ้นในวัดนี้ผมคงไม่ต้องพูดนะครับว่ามีความหลอนระดับไหนกันบ้างเพราะแค่พูดถึงคำว่าวัดเนี่ยหลายๆคนก็รู้แล้วนะครับว่าวัดเนี่ยจะต้องมีผีจะต้องมีวิญญาณอะไรอย่างแน่นอนเพราะว่าที่วัดเนี่ยเป็นสถานที่ที่เก็บอัฐิสถานที่ที่เก็บร่างคนเสียชีวิตรวมถึงการทำพิธีส่งดวงวิญญาณการทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับชีวิตหลังความตายอะไรต่างๆนะครับซึ่งถ้าจะให้พูดความหลอนหรือว่าเรื่องการพบเจอผีของที่วัดเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดครับเพราะว่าถ้าไปที่วัดเนี่ยยังไงก็เจอแน่นอนครับวันนี้ผมก็เลยได้ไปรวบรวมเรื่องราวความหลอนของแต่ละวัดชื่อดังในประเทศไทยเรานะครับว่าเขามีความหลอนหรือเรื่องราวเกี่ยวกับพวกวิญญาณสิ่งลี้ลับต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นในวัดนั้นหรือไม่นะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ไปเพื่อนของคุณนั่งฟังเป็นเพื่อนถ้าคุณไม่กล้าฟังคนเดียวนะครับสำหรับเรื่องราวและเนื้อหาที่คุณจะรับชมรับฟังในต่อไปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเรื่องราวเรื่องแรกนี้ครับจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่วัดสุวรรณารามครับวัดสุวรรณารามเนี่ยตั้งอยู่ที่เขตบางกอกน้อยครับจังหวัดกรุงเทพมหานครซึ่งเดิมทีนะครับวัดสุวรรณารามจะมีชื่อว่าวัดทองครับถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีแล้วนะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้นะครับเคยเป็นที่ที่พระเจ้าตากสินนั้นให้นำเชลยศึกพม่าจากค่ายบางแก้วมาประหารชีวิตที่วัดวัดนี้ครับแล้วคิดดูนะครับว่าดวงวิญญาณของเชลยศึกพม่าที่วนเวียนอยู่ในสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะมีมากน้อยขนาดไหนครับเรื่องราวอันโด่งดังที่เกิดขึ้นในวัดสุวรรณนี้นะครับหรือว่าวัดทองเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเรื่องหนึ่งครับที่มีการขุดพบเจอกำไลอาถรรพ์ครับซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นมานานหลายสิบปีแล้วนะครับเรื่องก็มีอยู่ว่ามีคนงานคนหนึ่งครับดันไปพบกำไลทองเนี่ยถูกคล้องอยู่ที่ท่อนกระดูกครับเป็นลักษณะของกระดูกที่แขนครับแล้วคนงานคนนั้นเนี่ยก็ได้แอบเอากำไลไปขายครับเพื่อนำเงินเนี่ยมาเลี้ยงครอบครัวซึ่งตอนนั้นเนี่ยภรรยาของคนที่แอบเอากำไลไปขายเนี่ยกำลังตั้งท้องอยู่ครับแล้วในคืนนั้นครับในวันที่เขาเอาไปขายนั่นเลยปรากฏว่าเขาได้ฝันเห็นทหารพม่ามาบีบคอเขาแล้วก็ทวงกำไลคืนครับแต่ตัวของเขาเนี่ยไม่ได้บอกเรื่องราวนี้กับใครครับแล้วสุดท้ายภรรยาของเขาก็เสียชีวิตครับพร้อมกับลูกที่ตั้งท้องอยู่ด้วยเรียกได้ว่าเป็นการเสียชีวิตแบบตายทั้งกลมเลยครับต่อมาเนี่ยเจ้าตัวถึงเอาเรื่องราวมาบอกเล่านะครับแล้วก็ได้มีการตั้งศาลเพียงตาไว้ที่บริเวณหน้าโรงเรียนวัดสุวรรณแห่งนี้ครับจนเป็นเรื่องราวเล่าขานกันต่อๆมาครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ กำไลอาถรรพ์ที่วัดสุวรรณนี้ครับเป็นเรื่องราวที่น่าขนลุกมากๆเลยนะครับเรื่องนี้เวลาเราไปเจออะไรบางอย่างที่หล่นอยู่ในวัดเนี่ยเป็นไปได้นะครับอย่าพยายามเก็บมาที่บ้านโดยเด็ดขาดเลยนะครับเพราะเราไม่รู้ครับว่าของสิ่งนั้นเนี่ยจะมีเจ้าของตามมาทวงคืนหรือไม่นะครับมาต่อกันเรื่องที่2ครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่วัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามวัดเมืองครับวัดเมืองเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลหน้าเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับเป็นวัดที่เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองฉะเชิงเทรามานานแล้วนะครับเพราะวัดแห่งนี้เนี่ยถูกสร้างมาพร้อมกับเมืองฉะเชิงเทราเลยครับในปีพ.ศ. 2377 ครับคิดดูนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยปี 2564 วัดแห่งนี้นะครับถูกสร้างมาพร้อมกับเมืองฉะเชิงเทราในปีพ.ศ. 2377 อายุประมาณ 187 ปีแล้วนะครับซึ่งวัดแห่งนี้นะครับเป็นวัดที่เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองฉะเชิงเทรามานานครับและเป็นวัดที่สวยงามมากๆด้วยนะครับแต่แฝงมาด้วยเรื่องราวของตำนานวิญญาณเฮี้ยนที่ชาวฉะเชิงเทราเนี่ยจะรู้จักกันดีครับเพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นย้อนกลับไป100 กว่าปีที่แล้วนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่สยองขวัญมากๆชาวบ้านหลายๆคนเนี่ยมักจะมีการพบเห็นวิญญาณผีหัวขาดที่เดินไปเดินมาอยู่ในวัดแห่งนี้ครับถ้าย้อนกลับไปนะครับในอดีตสาเหตุที่มีการพบเจอวิญญาณผีหัวขาดวิญญาณต่างๆมากมายขนาดนี้นะครับเพราะว่าในอดีตนะครับวัดแห่งนี้นะครับเคยเป็นลานประหารมาก่อนครับโดยเป็นการประหารชีวิตพวกอั้งยี่ซ่องโจรเมื่อปีพ.ศ. 2391 ในสมัยรัชกาลที่3ครับพวกศพอั้งยี่แต่ละศพเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผีหัวขาดครับหลายๆคนจะไม่รู้จักนะครับว่าอั้งยี่คืออะไรจากข้อมูลที่ไปสืบมาเนี่ยอั้งยี่ต่างๆนะครับถ้าเทียบสมัยนี้อาจจะเป็นเหมือนกับพวกมาเฟียเรียกเก็บค่าคุ้มครองอะไรต่างๆครับซึ่งอั้งยี่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนพวกกลุ่มลับหรือองค์กรลับที่เป็นแก๊งของชาวจีนในสมัยก่อนในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นู้นเลยนะครับแล้วก็ถูกจับมาประหารที่วัดแห่งนี้ครับในสมัยรัชกาลที่3และส่วนใหญ่นะครับศพของอั้งยี่ที่ถูกประหารนี้เนี่ยจะถูกนำไปฝังแบบศพไร้ญาติครับว่ากันว่าก่อนที่พวกเขาจะเสียชีวิตโดยการประหารนี้นะครับพวกเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความแค้นแล้วก็ความเกลียดชังมากมายครับรวมไปถึงความกลัวนะครับความกลัวตายในการที่จะโดนประหารนะครับทำให้วิญญาณอั้งยี่ทั้งหลายนี้นะครับยังคงสถิตอยู่ที่วัดแห่งนี้ด้วยความหิวโหยครับไม่มีใครทำบุญให้จึงทำให้ชาวบ้านเนี่ยขนานนามกันครับว่าวัดแห่งนี้นั้นเป็นวัดผีดุครับมาตั้งแต่สมัยนู้นจนมาถึงสมัยนี้เลยนะครับเกี่ยวกับพวกเรื่องราวที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น ผีหัวขาดหรือว่าวิญญาณที่ไม่มีคอนะครับซึ่งเพื่อนผมคนหนึ่งอยู่ที่ฉะเชิงเทราเนี่ยก็เคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับวัดวัดนี้ครับว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะพูดกันครับว่าเคยมีคนเนี่ยเห็นร่างเนี่ยเดินไปเดินมาโดยที่ลักษณะคือไม่มีศีรษะครับมีเพียงแค่ท่อนตัวมีแขนมีขาครบนะครับแล้วก็เดินโดยไม่มีหัวเนี่ยเดินไปเดินมาบริเวณรอบลานประหารตรงนั้นเลยครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะประหารด้วยการกุดหัวหรือว่าตัดหัวออกทำให้ศพส่วนใหญ่เนี่ยเป็นศพที่ไร้ศีรษะนั่นเองครับมาต่อกันอีกวัดหนึ่งครับวัดนี้อยู่ที่อยุธยาครับนั่นก็คือ อาถรรพ์วัดกระซ้ายครับซึ่งเรื่องราวของวัดกระซ้ายนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยฟังผมเล่าแล้วนะครับในช่วงของสาระครับดี EP ที่41นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้บนนี้เลยนะครับวัดแห่งนี้นะครับมีชื่อเดิมว่าวัดกระชายธรรมราชาเป็นวัดประจำพระองค์ของสมเด็จพระเอกาทศรสครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยถูกบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับเป็นวัดที่สวยงามแล้วก็ยังคงสถาปัตยกรรมในสมัยก่อนเนี่ยยังคงเอาไว้ให้เห็นอยู่ในปัจจุบันอยู่นะครับถ้าเกิดมาตอนกลางวันเนี่ยหลายๆคนก็จะเห็นครับว่าบางคนเขาจะมานั่งวิปัสสนากันมาเป็นกลุ่มใหญ่บ้างมาเป็นเดี่ยวบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีใครกล้ามาเลยครับเพราะว่าเรื่องราวอาถรรพ์ของวัดนี้นั้นเคยมีข่าวโด่งดังมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของคนที่มาผูกคอเสียชีวิตอยู่ที่ต้นไม้ต้นหนึ่งในพื้นที่ของวัดกระซ้ายนี้ครับเรื่องราวเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าต้นไม้ต้นนี้นะครับมักจะมีผู้ที่หมุนเวียนเข้ามาผูกคอเสียชีวิตกันเป็นประจำเลยครับไม่ใช่แค่ศพเดียวนะครับแต่มากกว่า 2-3 ศพครับที่เป็นเหมือนกับตัวตายตัวแทนกันซึ่งกันและกันมาตลอดจุดเริ่มต้นความหลอนที่เกิดขึ้นของวัดกระซ้ายนี้นะครับน่าจะเป็นเรื่องราวของคนที่เข้ามาหาสมบัติที่อยู่ในบริเวณวัดกระซ้ายแห่งนี้ครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่รู้ว่าบริเวณรอบวัดเนี่ยมักจะมีสมบัติอะไรเก่าๆสมัยก่อนที่เขาฝังกันอยู่เนี่ย ก็มักจะขุดไปขายนะครับแต่ส่วนใหญ่คนที่ขุดไปขายเนี่ยมักจะเจอเรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆนับไม่ถ้วนเลยครับเคยมีอยู่เรื่องเรื่องนึงครับในสมัยก่อนเนี่ยเขาเล่ากันต่อๆกันมานะครับว่าเคยมีพวกนักล่าสมบัติเนี่ยเข้ามาขุดหาสมบัติในบริเวณวัดกระซ้ายนี่แหละครับและปรากฏว่าในขณะที่กำลังขุดอยู่นั้นครับจู่ๆก็เหมือนกับว่ามีน้ำท่วมเอ่อล้นมาจากที่ไหนไม่รู้ครับพวกเขาเนี่ยพยายามแหวกว่ายน้ำเอาชีวิตรอดครับแต่เหมือนกับว่าที่พวกเขากำลังแหวกว่ายอยู่นั้นแท้จริงแล้วเป็นการว่ายอยู่บนพื้นดินครับดินเนี่ยเปื้อนตัวพวกเขาเต็มไปหมดเลยครับร่างกายเนี่ยเต็มไปด้วยบาดแผลต่างๆทั้งนั้นเลยครับซึ่งน้ำที่พวกเขาเห็นนั้นมันไม่มีจริงครับเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาและหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็หนีกลับไปโดยที่ไม่ได้สมบัติกลับไปครับและอีกเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่ชาวบ้านเนี่ยจะพูดถึงกันนั่นก็คือเรื่องราวของการที่มีทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาติต่างๆเนี่ยมักจะมาเสียชีวิตกันที่ที่นี่ครับแบบไม่ใช่เป็นการเสียชีวิตโดยที่บังเอิญนะครับแต่เป็นการตั้งใจที่จะมาฆ่าตัวตายที่สถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับชาวบ้านเนี่ยจึงพูดต่อๆกันครับว่านี่เป็นอาถรรพ์ของวัดวัดนี้ครับถ้าเกิดมีใครเนี่ยต้องการที่จะมาขุดสมบัติหรือล่าสมบัติอะไรต่างๆในพื้นที่วัดนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะอยู่ไม่ได้และสุดท้ายจะต้องมาเสียชีวิตในพื้นที่วัดแห่งนี้เป็นประจำเลยครับถ้าใครอยากฟังเต็มๆเนี่ยกดที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับมาต่อที่วัดถัดไปครับวัดวัดนี้ครับถูกขนานนามว่าเป็นวัดที่น่ากลัวที่สุดในประเทศไทยแล้วครับนั่นก็คือที่วัดพลับพลาชัยครับวัดพลับพลาชัยนะครับตั้งอยู่ที่ย่านป้อมปราบศัตรูพ่ายจังหวัดกรุงเทพมหานครครับซึ่งตำแหน่งของวัดพลับพลาชัยนี้นะครับจะตั้งอยู่ที่หลังวัดเทพศิรินทร์ครับภายในเนี่ยจะมีโรงเรียนตั้งอยู่ในบริเวณวัดเลยนะครับแต่ว่าวัดเดิมของวัดพลับพลาชัยนี้นะครับจะมีอีกชื่อหนึ่งครับที่ไม่ได้เรียกว่าวัดพลับพลาชัยนะครับแต่ชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าวัดโคกหรือว่าวัดโคกอีแหลงครับเพราะเดิมทีครับวัดวัดนี้นั้นเป็นวัดแห่งการประหารชีวิตนักโทษที่มีการใช้อีแร้งนั้นมาจิกร่างนักโทษแบบสดๆครับซึ่งเรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นนี้นะครับคุณลองคิดดูนะครับว่ามันจะหลอนขนาดไหนครับเพราะว่าในอดีตนั้นพื้นที่ของวัดนี้ถูกใช้เป็นลานประหารนักโทษด้วยการให้นักโทษนะครับนอนแล้วถูกอีแร้งนะครับหรือว่านกแร้งเนี่ย จิกทั้งเป็นนะฮะแต่บ้างก็ว่าวัดพลับพลาชัยนี้นะครับ ไม่ได้ใช้อีแร้งจิกนักโทษเป็นสดๆแบบที่ผมเคยพูดในตอนต้นนี้นะครับบ้างก็ว่าเป็นเพียงแค่ลานประหารนักโทษธรรมดาครับ เมื่อนักโทษเสียชีวิตเนี่ยเขาก็จะเอาศพของนักโทษเนี่ยไปให้อีแร้งกินปกติครับซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้ก็ยังคงถกเถียงกันอยู่นะครับว่าในอดีตนั้นเคยมีการประหารโดยใช้อีแร้งเนี่ยจิกนักโทษหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่จิกศพนักโทษนะครับซึ่งข้อมูลต่างๆนี้นะครับมันก็จะเหมือนกับถูกบิดเบือนมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับจนไม่มีใครทราบแน่ชัดครับว่าในอดีตนั้นเคยมีการที่ให้นักโทษเนี่ยโดนประหารโดยการใช้นกอีแร้งจิกหรือไม่นะครับแต่ถ้าเกิดในความคิดส่วนบุคคลผมนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเพียงแค่การให้นกอีแร้งเนี่ยมาจิกศพนักโทษที่ถูกประหารไปแล้วครับและศพนั้นเนี่ยที่ถูกประหารไปแล้วนะครับจะถูกส่งออกมาให้นกอีแร้งนั้นจิกครับซึ่งเรื่องราวความหลอนของวัดนี้นะครับชาวบ้านเนี่ยจะพูดกันครับว่าในตอนที่มีการสร้างถนนนะครับมีการขุดถนนที่หน้าวัดเพื่อจะซ่อมแซมต่างๆนะครับปรากฏว่ามีการพบโครงกระดูกนะครับอยู่ใต้ดินจำนวนมากเลยครับแล้วก็มีเรื่องราวสยองขวัญอะไรต่างๆมีการพบเจอดวงวิญญาณของนักโทษเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาบริเวณวัดรวมถึงชาวบ้านที่อาศัยอยู่ละแวกนั้นนะครับมักจะได้ยินเสียงคนเดินลากโซ่ไปมาในเวลากลางคืนด้วยครับทำให้วัดแห่งนี้ถูกชาวบ้านขนานนามให้ว่าเป็นวัดที่น่ากลัวมากๆแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครเลยนะครับมาอีกเรื่องราวของวัดวัดหนึ่งครับถ้าพูดถึงเรื่องราวความหลอนที่เกิดขึ้นในวัดเนี่ยจะไม่พูดถึงวัดวัดนี้ไม่ได้เลยครับนั่นก็คือเรื่องราวของตำนานป่าช้าวัดดอนครับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ 40-50 ปีนะครับเกี่ยวกับชื่อความหลอนของป่าช้าวัดดอนนี้ครับซึ่งชื่อของป่าช้าวัดดอนนี้นะครับเป็นตำนานเรื่องลี้ลับเรื่องราวหลอนๆที่ผู้ใหญ่หลายๆคนรุ่นพ่อหรือรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าเนี่ยเขาก็พูดถึงกันครับว่าเรื่องราวของป่าช้าวัดดอนนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่สยองขวัญมากๆนะครับเพราะว่าในอดีตนะครับเวลาใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยหลายๆคนมักจะเห็นหรือว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะเจอเรื่องราวหลอนๆที่ป่าช้าวัดดอนนี้เป็นประจำเลยครับป่าช้าวัดดอนนี้นะครับเดิมทีเนี่ยตั้งอยู่ที่วัดดอนกุศลครับเป็นสุสานฝังศพไร้ญาติอันเก่าแก่แห่งเดียวที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยนะครับป่าช้าวัดดอนเนี่ยอยู่ภายใต้ความดูแลของ3องค์กรครับนั่นคือสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยมูลนิธิปอเต็กตึงและสมาคมไหหลำด่านเกเต้นะครับซึ่งศพจำนวนมากที่ฝังอยู่ในบริเวณนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะถูกทำพิธีตามธรรมเนียมโดยที่มีญาติพี่น้องและศพที่ศพไร้ญาติเนี่ยส่วนใหญ่จะเสียชีวิตอุบัติเหตุเนี่ยเขาก็จะมารวมกันที่นี่ครับเรื่องราวความหลอนที่พบเจอกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นความหลอนจากพวกบรรดาพี่ๆที่ขับแท็กซี่ที่มาส่งผู้โดยสารที่วัดดอนนี้ครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดมีคนเรียกมาส่งที่วัดดอนเนี่ยเรียกมา10คันเนี่ยเจอประมาณ9คันครับโอกาสที่จะไม่เจอเนี่ยน้อยมากๆเลยครับบางคนเนี่ยจะเห็นเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงสาวเลยนะครับเรียกรถมาจากที่อื่นนะครับแต่ว่าเรียกพี่แท็กซี่เนี่ยให้ไปส่งที่วัดดอนครับแต่เมื่อพี่โชเฟอร์ขับมาถึงที่วัดดอนนี้ครับปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเลยครับบางคนเนี่ยมาส่งเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยเดินลงไปจากรถแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าหยิบเงินที่ผู้หญิงคนนั้นจ่ายมาดูอีกทีนึงครับเวลาพ้นออกมาจากพื้นที่วัดดอนแล้วเนี่ย เงินนั้นครับที่ผู้หญิงคนนั้นจ่ายเนี่ยมันกลายเป็นใบไม้บ้างครับซึ่งพี่แท็กซี่บางคนนะครับก็โดนเป็นลักษณะที่ว่า ถูกไหว้วานให้มารับเพื่อนครับพอไปถึงแล้วครับไม่ปรากฏว่ามีใครยืนรออยู่และผู้โดยสารที่ขึ้นมาด้วยเมื่อสักครู่นี้ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยครับหลังจากนั้นพี่แท็กซี่คนนี้ก็ขับรถออกมาครับแล้วดันเหลือบไปเห็นครับว่าผู้โดยสารที่เพิ่งขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นบนนั่งหลังรถแล้วหายไปเนี่ย ไปนั่งอยู่บนกำแพงกับเพื่อนที่เขาบอกครับลักษณะก็คือนั่งอยู่บนกำแพงคู่กันเป็นผู้หญิง2คนทำให้พี่แท็กซี่คนนั้นเนี่ยถึงกับขนลุกแล้วก็รีบขับรถหนีออกไปจากพื้นที่แห่งนี้เลยครับแล้วเรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นกับพี่แท็กซี่นี้แหละครับจนทำให้คนขับแท็กซี่สมัยนั้นเนี่ยไม่มีใครกล้าที่จะไปส่งลูกค้าหรือว่าถ้ามีลูกค้าเรียกไปวัดดอนเนี่ยส่วนใหญ่จะปฏิเสธลูกค้ากันแทบจะทุกรายเลยครับแต่ต่อมานะครับในปัจจุบันนี้นะฮะวัดดอนก็ไม่ได้น่ากลัวหรือว่ามีเรื่องราวสยองขวัญอะไรเกิดขึ้นมากมายเหมือนในอดีตแล้วนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยวัดดอนนะครับพื้นที่ของป่าช้าวัดดอนเนี่ยถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสวนสาธารณะแล้วครับเวลาคุณไปออกกำลังกายเนี่ยคุณจะได้อารมณ์ซึมซับเหมือนกับว่าวิ่งไปแล้วก็ดูสุสานฮวงซุยไปนะครับอาจจะเป็นบรรยากาศที่แปลกๆหน่อยนะครับแต่ว่าทำให้คนกรุงหรือคนที่พื้นที่แถวนั้นเนี่ยได้มีพื้นที่สีเขียวในการออกกำลังกายกันเนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าชาวบ้านที่ไปวิ่งกันส่วนใหญ่นะครับพอหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินหรือว่าช่วงเวลาประมาณ 5 โมง 6 โมงเย็นแล้วเนี่ยหรือประมาณ 6 โมงถึงทุ่มนึงเนี่ย มักจะไม่มีใครกล้าอยู่ในพื้นที่ของสวนสาธารณะวัดดอนนั้นแล้วครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยกลัวที่จะเจอเรื่องราวหลอนๆครับเพราะว่าพื้นที่นั้นมันคือป่าช้านะครับแต่ถูกเปลี่ยนมาให้เป็นพื้นที่สาธารณะในการออกกำลังกายครับซึ่งเขาก็มีชื่อโครงการด้วยนะครับชื่อโครงการว่าสวนสวยในป่าช้าครับหรือว่าสวนสวยสมาคมแต้จิ๋วนั่นเองครับถัดมาอีกเรื่องราวหนึ่งครับแต่จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับซึ่งสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นป่ายางเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็มีต้นตะเคียนนะครับขึ้นเต็มอยู่ประมาณ 200-300 ต้นเลยครับพื้นที่ประมาณ200กว่าไร่ได้ครับแล้วก็จะมีหมู่บ้านนะครับล้อมรอบสำนักสงฆ์นี้ครับเวลาพระสงฆ์ออกบิณฑบาตเนี่ยจะต้องเดินลัดทุ่งนาชาวบ้านครับจากสำนักสงฆ์เนี่ยเพื่อไปรับบิณฑบาตชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยห่างประมาณ 3-4 กิโลเมตรได้ครับภายในสำนักสงฆ์นี้นะครับจะไม่มีไฟฟ้าจะไม่มีอะไรต่างๆเข้าไปถึงเลยครับจะเป็นเหมือนกับสำนักสงฆ์สำหรับพระที่ปฏิบัติจริงๆเลยครับพระทุกรูปนะครับที่จะเข้ามาปฏิบัติหรือว่าจะมาที่จำวัดอยู่ที่แห่งนี้นะครับจะต้องพกเทียนพกไฟฉายอะไรต่างๆมาเองเลยครับและเวลาที่ชาวบ้านเสียชีวิตหรือว่ามีศพจะมาทำพิธีต่างๆนะครับชาวบ้านเนี่ยมักจะมาฝังศพอยู่บริเวณใกล้ๆกับสำนักสงฆ์แห่งนี้ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นเขตป่าช้าสำหรับฝังศพใหม่ๆเขตสำหรับฝังศพเผาที่หลังศพที่เก็บข้ามปีซึ่งเขาจะแบ่งเป็นโซนๆในป่าช้านั้นไปเลยครับและที่พิเศษไปกว่านั้นคือจะมีพื้นที่ที่เป็นป่าผีตายโหงด้วยครับซึ่งถ้าจากประวัติที่ชาวบ้านเล่ากันต่อกันมานะครับเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยป่าแห่งนี้นะครับในอดีตเคยมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งครับตั้งอยู่แต่ปรากฏว่าคนในหมู่บ้านนะครับป่วยเป็นโรคห่าหรือว่าโรคอหิวาตกโรคเนี่ยทำให้คนในหมู่บ้านนะครับตายยกหมู่บ้านเลยครับสุดท้ายเนี่ยเขาก็มาปรับพื้นที่ปรับนู่นปรับนี่จนกลายมาเป็นสำนักสงฆ์ที่ตั้งอยู่ในปัจจุบันนี้ครับว่ากันว่าพระที่มาอยู่หรือมาบำเพ็ญเพียรหรือมาทำสมาธิต่างๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วต้องเป็นพระที่เคร่งปฏิบัติเคร่งทำทุกอย่างเคร่งหมดเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือต้องเป็นพระที่ใจกล้ามากๆด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งเวลาพระไปกวาดกุฏิหรือว่ากวาดพวกใบไม้บริเวณรอบๆกุฏิ ในเขตของสำนักสงฆ์นี่นะครับ หลายๆพระหลายๆรูปที่มาปฏิบัติเนี่ยมักจะเห็นเป็นพวกเหมือนกับเป็นโครงกระดูกโผล่ขึ้นมาจากดินบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ไม่ใช่โครงกระดูกที่โผล่ขึ้นมาแล้วยืนอย่างนี้นะหมายความว่าเวลากวาดไปเรื่อยเนี่ยหน้าดินมันก็จะค่อยปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางลงเรื่อยๆจนไปพบกับศพหรือว่าไปพบกับโครงกระดูกที่เขาฝังไว้ตั้งนานแล้วครับโผล่ขึ้นมาให้เห็นนั่นเองฮะแล้วชาวบ้านเนี่ยก็มักจะเอาศพของผู้เสียชีวิตนะครับมาฝังอยู่เป็นประจำเลยครับเพราะว่าจุดที่ตั้งของสำนักสงฆ์นี้นะครับก็จะอยู่ไม่ไกลกับหมู่บ้านมากเคยมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งครับที่มีพระรูปหนึ่งนั้นจะเข้ามาประจำอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ครับเจ้าอาวาสก็แนะนำเบื้องต้นให้กับพระรูปนี้อย่างดีเลยครับว่าท่านต้องศึกษาเส้นทางในนี้นะแล้วเวลาท่านกลับทำวัดเย็นเนี่ยเสร็จประมาณ 2 ทุ่มเนี่ยแล้วถ้าท่านเดินกลับกุฏิไปแล้วท่านเจออย่างว่าเนี่ยก็คือเจอวิญญาณหรือเจออะไรต่างๆเนี่ยท่านอย่าวิ่งหรือว่าเดินสู้เขานะให้ท่านเดินอ้อมไปอีกทางนึงจนพระรูปนี้เนี่ยจำวัดอยู่ในสำนักสงฆ์นี้มานานหลายเดือนแล้วนะครับเวลาทำวัดเสร็จนะครับเดินกลับกุฏิเนี่ยมักจะไม่ค่อยเจออะไรครับแต่มักจะได้กลิ่นเป็นกลิ่นเน่าๆครับเหมือนเป็นกลิ่นศพเนี่ยลอยมาเตะจมูกแทบจะทุกวันเลยครับจนกระทั่งวันหนึ่งครับเป็นคืนวันพระใหญ่เป็นวันเพ็ญเดือนหงายด้วยนะครับท่านก็จุดเทียนเดินจงกรมกรรมฐานใต้กุฏิของท่านไปครับระหว่างที่เดินไปสักพักหนึ่งครับท่านก็ได้กลิ่นศพเน่าๆลอยเตะจมูกมาครับแต่ในวันนี้เนี่ยท่านบอกว่ากลิ่นศพเนี่ยมันแรงมากครับมันเหม็นมากๆพอท่านเดินจากจุดจุดหนึ่งไปอีกจุดจุดหนึ่งครับท่านก็เดินกลับมาใหม่ในระหว่างที่ท่านเดินไปเดินมานั้นท่านก็มองไปที่สุดทางเดินครับแล้วก็เห็นตัวอะไรไม่รู้ครับยืนอยู่ลักษณะคือเป็นรูปร่างเหมือนกับคนสูงประมาณเมตรกว่าๆได้แต่ยืนลักษณะที่ว่าแขนเนี่ยยืนแนบลำตัวนะครับแต่มือเนี่ยห้อยลงมาติดที่พื้นเลยครับท่านก็ยืนเพ่งมองพิจารณาอยู่สักพักหนึ่งครับว่าที่เห็นนั้นมันคืออะไรจะว่าต้นไม้อยู่ก็ไม่น่าใช่เพราะว่าท่านเนี่ยให้โยมมาพิจารณากิ่งไม้หรือว่ามาตัดต้นไม้ต่างๆในช่วงเวลากลางวันออกไปหมดแล้วแต่ทันใดนั้นเองครับสิ่งที่ท่านกำลังเพ่งหรือสิ่งที่ท่านกำลังเห็นนั้น ก็ยกมือขึ้นมาพร้อมกับส่ายตัวขึ้นมาไปทางซ้ายทีขวาทีกลิ่นเหม็นเนี่ยเตะจมูกมากกว่าเดิมครับท่านบอกว่าคราวนี้แหละเห็นชัดเลยครับเพราะว่าในคืนคืนนั้นเนี่ยเป็นคืนเดือนหงายแสงของพระจันทร์เนี่ยส่องมาให้เห็นเป็นรูปร่างอย่างชัดเจนเลยครับพอตั้งสติได้ก็รีบเดินขึ้นบันไดกุฏิทันทีแล้วก็พูดแล้วท่านก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้อจะมาทำไมเดี๋ยวก่อนสิให้ข้าพเจ้าบำเพ็ญเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะแผ่เมตตาไปให้ทุกวันยังไม่พออีกหรอกลับไปก่อนหลังจากนั้นครับพระรูปนี้ก็เดินขึ้นห้องแล้วก็ล็อกกุฏิเลยครับกลิ่นก็ค่อยๆหายไปครับซึ่งเรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับพระรูปนี้รูปเดียวนะครับมักจะมีพระที่ชอบแบบเรื่องลี้ลับเรื่องลึกลับอะไรต่างๆเลยชอบมาบำเพ็ญภาวนาแวะเวียนมาประจำครับแต่บางรายเนี่ยก็อยู่ได้ไม่นานบางรายก็อยู่ได้นานนะครับถ้าเกิดตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนาจริงๆหรือว่าไม่กลัวเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็จะอยู่ได้นานครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับพระที่มาเนี่ยจะอยู่กันได้ไม่นานครับอยู่ได้แป๊บเดียวครับอยู่ไม่ถึงวันก็มีนะครับบางรูปเนี่ยมากางกลดพักอยู่บนศาลาใหญ่ครับนั่งบำเพ็ญภาวนานั่งสมาธิอยู่ในกฎนั้นครับตอนดึกๆเนี่ยท่านบอกว่า มักจะมีเสียงผู้หญิงเนี่ยมานั่งร้องไห้อยู่ที่หน้ากฎประจำเลยครับและด้วยความที่ว่าบริเวณนั้นครับมันไม่มีแสงสว่างหรือว่ามีไฟฟ้าส่องลงมาครับจึงมองไม่เห็นครับว่าหน้ากฎมีใครมานั่งอยู่หรือว่ามีดวงวิญญาณอะไรมารออยู่ที่หน้ากฎหรือเปล่าพอท่านได้ยินเสียงนั้นครับท่านก็เปิดกฎแล้วก็เอาไฟฉายเนี่ยส่องดูรอบๆครับปรากฏว่าไม่มีใครนั่งอยู่ที่หน้านั้นเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็หยิบไฟฉายเดินส่องหาที่มาของเสียงไปเรื่อยครับเพราะว่าเสียงนั้นเนี่ยเป็นเสียงเหมือนกับเสียงคนร้องไห้ดังวนเวียนอยู่รอบๆนั้นเลยครับท่านก็พยายามเดินหาที่มาของเสียงครับแต่เหมือนว่ายิ่งเดินไปเนี่ยเสียงยิ่งถอยไกลออกไปเรื่อยๆครับจนคิดว่าเสียงเนี่ยมันน่าจะดังมาจากนอกศาลาพอท่านเดินกลับเข้ามานั่งกรรมฐานในกลดต่อครับปรากฏว่าเสียงผู้หญิงนั้นก็มาดังอยู่ที่หน้ากฎเหมือนเดิมเลยครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวหลอนที่เกิดขึ้นในวัดมีแต่เรื่องราวสยองขวัญทั้งนั้นเลยนะครับถ้าพูดถึงวัดแล้วไม่มีผีเนี่ยคงจะไม่ใช่วัดอย่างแน่นอนครับเพราะว่าวัดแต่ละวัดนะครับบางวัดเนี่ยสร้างมาเป็นเวลาหลายร้อยปีเนี่ยต้องมีเรื่องราวมีวัดต่างๆเกิดขึ้นมากมายอย่างแน่นอนครับสำหรับ EP นี้นะครับผมก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังนั้นจะต้องใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลในการรับชมรับฟังให้ดีๆเลยนะครับหากข้อมูลต่างๆผิดพลาดประการใดผมต้องขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครมีเรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นในวัดอีกเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันไปใน EP นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหลอนถัดไปด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นั้นใครฟังอยู่ตอนกลางคืนขอให้คุณนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ